สวัสดีครับ ก็มาถึงบอส Act ที่ 3 แล้วนะครับ <coughs> ตัวแรกก็คือ Time Eater นะครับ Time Eater ลักษณะเด่นของมันก็มีง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้การ์ดจนครบ 12 ใบแล้วนะครับ Time Eater มันก็จะบังคับให้เราจบ turn นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเราจะรอดไปถึงบอสตัวถัดไปได้หรือเปล่านะครับ ปึ้ง ปึ้ง โอเค ตาแรกยังรอด นี่เราใช้ไปแล้ว 3 ใบนะครับ 7 ใบแล้วนะครับ 9 10 เหลืออีก2ใบโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย แล้วพอเลือดมันเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็จะฟื้นเลือดกลับมานะครับ <coughs> ส่วนนี้ครบทุก 12 ใบแล้วมันจะได้ Strength 2 นะครับโอ้ย20จะรอดหรือเปล่านะครับเรา 10 11 12 นะครับ เนี่ยก็จะเป็น 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ นี่ครับ มันลดลงไปครึ่งนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะฮิวเลือดกลับมา ตรึ้งเนี่ยนะครับเลือดจะเป็นกลับมา250นะครับ8ใบ ไอ้ตายเราคงไม่ตายแต่ตัวถัดไปนี่เราจะได้ดู กันอีกไหมนะครับ9 10 11 12ใบ เรียบร้อย4ใบนะครับ8ใบ นี่นะครับพอมันครบ12ใบมันก็จะเพิ่ม strength เข้าไปอีก9 10 ช่างมัน11ใบนะครับ12ใบตายซะ สำหรับบอสตัวถัดมานะครับ Awaken One ก็มันจะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือ ทุกครั้งที่เราใช้การ์ด power นะครับใน phase ที่1ของมันนะครับตัวนี้มันจะมี2 phase นะครับ ถ้าตายไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็จะ phase ที่2ก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับทุกครั้งที่เราใช้การ์ด power นะครับเช่นใบนี้เป็นต้นมันจะได้ strength 2นะครับ ซึ่งก็ จะเป็นปัญหากับ defect นะครับที่ใช้ เล่นสาย power เหมือนกันนะ จำเป็นต้องฆ่าให้เร็วก่อนละ แล้วก็ถ้ามันตายไปแล้วนะครับสมมุติว่าถ้ามันตายเนี่ย ตัวstrength ที่เพิ่มขึ้นมานะครับมันก็จะติดตามไปใน turn ที่2ด้วยนะ เนี่ยครับเนี่ยเป็น4แล้วเห็นไหม ตึก ตึก ฉะนั้นวิธีการเล่น หลักๆบางทีก็คือการที่เราเขาเรียกอะไรนะ ไม่เล่น strength ไม่ได้เล่น power มากจนเกินไปนะครับ ตายไปหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะมีปัญหามากเวลาเจอมันเป็นแบบโจมตีแบบ multi-hit นี้นะครับ ยิ่งมันมี strength เยอะก็จะบวกไปได้เยอะ เราใช้ เพิ่มโฟกัสเข้าไป มันล้วนเลยนะเนี่ย 18ถ้าใช้ปั๊บ มันก็จะ strength เพิ่ม2นะครับ Static Discharge ดีไหม ยังไม่เอานะครับ 24 Aggregate เหรอ ใช้ค่อยๆทำไปก่อนนะ ค่อยๆคิด 40 อีกแล้ว ใช้ Aggregate ก่อน เพิ่มนี่นะครับ 31 ชาร์จแบตเตอรี่ ถ้าเราถามว่าตรงนี้ต้องการอะไร น่าจะต้องการ capacitor นะครับ ค่อยๆค่อยๆเล่นไปนะครับ capacitor มาแล้ว แต่ว่าเป็น capacitor แบบ ได้2สล็อตเอง ยังไม่เอานะครับ 18 ตึ้ง 40 อีกแล้ว เอาละครับ 26 น่าจะได้อยู่ Compile Driver ซึ่ง มันก็ค่อยๆลดไปทีละนิดทีละนิดนะครับ 48 กิเกต 9327 ได้อยู่ เราต้องพยายามไม่ใช้นะครับ ดีที่สุด FTL น่าจะยังพอมีโอกาสรอดอยู่นะ ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็เอา Bullseye นะครับ เพื่อให้โดนนี่มากขึ้น นี่นะครับ มันอันนี้อยู่ 6 นะ เนี่ย เราดูว่าถ้ามันตายไปก็จะยุบทบกลับไป 6 ด้วย ปึ๊บ โอเค ป้องกันไว้ก่อน ค่อยคิดอีกทีนะครับ โอ้ มันตายอยู่ดีแหละ นี่นะครับ เนี่ยครับ 6 มันจะกลับทบกลับมานะครับ จึง 46 44 แล้ว บอสฟิล2ครั้งได้อยู่นะครับ น่าจะยังพอรอดไปได้ ฮีซิงนะครับ ตรึง บูไซ โจมตี เรามี buffer อยู่1นะครับ ควิลิเบียม ตอม จบแค่นี้ก่อนนะครับ โจมตีเป็นฮิตละ 16 โอ้ย ไม่ได้ ต้องใช้อันนี้นะครับ ดีที่ป้องกันได้ครั้งหนึ่ง แกตายซะเถอะ เรียบร้อยนะครับ จบไปสำหรับ Awaken One หลักใจความสำคัญก็คือถ้าเราเล่นสาย power จริงๆจำเป็นจะต้อง ไม่ได้ใช้เยอะเกินไป คือถ้าใช้เยอะจริงๆ ก็คือต้องมั่นใจว่ามันจะต้องตายแน่นอนนะครับ เช่นถ้าเรามี Echo Form อะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้ง่ายขึ้น โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันในบอสตัวถัดไปนะครับ โดนู กับเดกก้านะครับ โดนูกับเดกก้าหลักๆนะครับ ก็ โดนตัวเดกก้านะครับ จะเสก buff เป็น เกราะนะครับ ส่วน โดนูจะเสก buff ให้ตัวพวกมัน2ตัวเนี่ย เป็น ค่า strength นะครับ ฉะนั้นก็ จำเป็นจะต้องระวังเรื่อง ถ้าเราป้องกันไม่ได้นะ ปล่อยให้โดนูอยู่นานๆนะครับ ค่า strength มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆทั้ง2ตัวนะ ไป ใช้ power ไปเลยดีไหม ดีกว่าEcho Form นะครับ น่าจะพอก้อมแก้มได้อยู่ Defragment 2 ครั้ง ตรึง แล้วก็ Laser Equilibrium ไปก่อน แค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ย มันเสกเกราะให้นะครับ ไม่ได้ซีกไม่ได้ เอาเป็น Capacitor แล้วก็ซีก คอเซิร์ชนะครับตรึดเนี่ยป้องกันได้อย่างดีละ Amplify โอเค Cool Headed นะครับ Ball Lightning ป้องกันขำๆ1ครั้ง นี่นะครับ เนี่ยก็เสกนะครับโจมตี buffer ป้องกัน Defragment อีก แตกนะครับ โอเค น่าจะมีโอกาสชนะได้อยู่นะครับ เอา Equilibrium มา2ครั้งก่อน Aggregate Dual Cast ไป จะตายแล้ว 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 คือค่าโฟกัสเราเยอะมากนะครับ 2ครั้งไป แกต้องตาย เนี่ยถ้ามันไม่ได้ใช้อีกครั้งนะครับ อันถัดไปจะถือว่าใช้ได้2ครั้งนะ ดู 1 2 นะครับ เรียบร้อย ก็ดูเนืองเดก้าก็มีประมาณนี้นะครับ ครบและทั้ง3ตัวละครนะครับ 3บอสนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปถึง hard ก็จะทำคลิป hard อีกทีนะครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะครับสำหรับบอสทั้ง3ตัว สวัสดีครับ